สวัสดีค่ะนุกนะคะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้นุกมีรถสวยๆมารีวิวอัปเดตกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เลือกเป็นรถคันนี้เลย รถที่ขายดีนะคะ ที่แรกเข้ามาเป็นล็อตเลยนะคะ ติดจองไปเกือบหมดแล้ว ตอนนี้มีว่างไม่กี่คันแล้วนะคะ แล้วก็มีคันนี้นะคะ ตอนแรกก็ติดจองไปแล้วนะคะ เพิ่งหลุดจองมาสดๆร้อนๆเลยนะคะ เลยรีบมาทำรีวิวให้ดูก่อนพี่ๆท่านไหนที่รออยู่นะคะ รีบเข้ามาดูรถได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ Toyota Hilux Revo 2.4 ตัว G นะคะ 4 ประตูเกียร์ออโต้รุ่นนี้จะได้เป็นโฉมปี 2017 นะคะ สีบรอนซ์เงินสภาพสวยเลย ในราคานะคะ 599,000 บาทเท่านั้นเองนะคะสำหรับคันนี้สวยๆ ออปชั่นมาครบแน่นอนนะคะ เพราะว่ารุ่นนี้ 2.4G จะได้เป็นสเปคตัวท็อปเลยนะคะเดี๋ยวพามาดูนะคะในส่วนของรายละเอียดสำหรับรอบๆคันกันเลยนะคะว่าคันนี้ลูกค้าได้ออปชั่นอะไรกันไปบ้างมาเริ่มจากด้านหน้าตัวรถเลยคันนี้นะคะไฟคู่หน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะคะมีไฟ Daytime Running Light มาพร้อม มีไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะกระจังหน้าเป็นโครเมียมแบบนี้นะคะรุ่นนี้ปี 2017 รุ่นขายดีนะคะ ได้เกียร์ออโต้ด้วยนะคะขับขี่สบายๆเลย มีไฟตัดหมอกมาด้วยคู่หน้านะคะสีบรอนซ์เงินสีสวยดูแลง่ายสำหรับคันนี้นะคะ 599,000 บาทนะคะใครที่สนใจประวัติดีเครดิตดีฟรีดาวน์กันไปได้เลยนะคะมาพร้อมล้อแม็กอัลลอยนะคะเดิมๆจากโรงงานเลย คันนี้นะคะแม็กขอบ 17 นะคะแล้วก็ยางปี 2019 นะคะนี่สภาพสวย โลโก้รถมาครบหมด กระจกข้างเป็นโครเมียมนะคะมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคะเป็นกระจกข้างปรับไฟฟ้าแล้วก็ติดฟิล์มมาพร้อมแล้วนะคะรอบคันเลย กระจกเดิมๆทุกบานนะคะ เดี๋ยวมาดูด้านในกัน ให้ดูเลขไมล์ก่อนสำหรับคันนี้นะคะ ไมล์วิ่ง 107,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองรถปี 17 ถือว่าใช้งานปกติเลยนะคะ ภายในนะคะลูกค้าจะได้นะคะคอนโซลรถสีดำเบาะหนังจะเป็นสีน้ำตาลแบบนี้นะคะ เบาะหนังสีสวยไม่มีแตกไม่มีขาดนะคะ เบาะหนังปรับไฟฟ้านะคะเบาะหนังปรับไฟฟ้าคือ 2.4G อ่ะจะได้ในส่วนของออปชั่นนะคะออปชั่นจะมาครบอยู่แล้วพวงมาลัยก็เป็น multifunction นะคะ เกียร์ออโต้ แอร์ปรับออโต้แล้วด้วยนะคะแล้วก็จะมีหน้าจอทัชสกรีนแท้จากโรงงานนี้ฟังวิทยุ FM AM นะคะเครื่องเล่น CD เชื่อมต่อบลูทูธมี navigator นำทางด้วยนะคะแล้วก็คันนี้ติดกล้องหน้ารถมาให้ลูกค้าพร้อม ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะดูสภาพรถนะคะ สวยเลย ตามหัวน็อตไม่มีขยับนะคะ ซอกประตูเดิมๆน็อตเดิมไม่มีขยับเลย ภายในสวยนั่งสบาย มีระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกปรับไฟฟ้านะคะ ขอบประตูรอยเม็ดอาร์ตเห็นชัดเจนนะคะ สีเดิมจากโรงงานเลย การันตีโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมนะคะไม่มีชนหนักกับสีเปลี่ยนเครื่องจมน้ำแน่นอนนะคะ ภายในประมาณนี้ มีแอร์ตรงกลางด้วยนะคะมีที่พักแขนวางแก้วน้ำได้ นี่สวยๆเลย สี่ประตูยกสูงราคาจับต้องได้นะคะ คันนี้มีหลังคาแคลรี่บอยมาให้พร้อมนะคะใครที่เน้นรถแบบใช้หลังคาแคลรี่บอยนะคะตอนนี้มีว่างประมาณ 3-4 คันสำหรับรุ่นนี้นะคะพี่สามารถเข้ามาดูรถได้เลยนะคะแล้วก็ที่ทำรีวิวอยู่นี่นะคะก็คือ ไมล์แสนกว่าโลนะคะถือว่าตอนนี้ไมล์น้อยสุดแล้วนะคะใครที่สนใจรีบเข้ามาดูรถได้เลยนะคะโลโก้รถมาครบหมด มีกล้องถอยด้วยนะคะ เปิดหลังให้ดูนิดหนึ่ง นี่นะคะแม็กไลเนอร์มาพร้อมนะคะ ร่องรอยการใช้งานของแม็กไลเนอร์นะคะถือว่ารถไม่ได้ใช้งานหนักแน่นอนนะคะไม่ได้บรรทุกหนักร่องรอยการใช้งานถือว่า คือแบบมองไม่เห็นร่องรอยการใช้งานเลย นี่ ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนสวยๆ 599,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้ ออปชั่นดีๆออปชั่นมาครบนะคะ นี่ รถสวยแน่นอน ของเราค่ะรถเข้ามาเป็นคุณภาพเกรด A นะคะส่วนมากเกือบ 100% จะเป็นรถมือเดียวนะคะลูกค้าเก่าจะทราบกันดีอยู่แล้วนะคะบางคนแบบมาซื้อซ้ำหลายรอบมากๆนะคะแล้วก็ลูกค้าต่างจังหวัดเนี่ย มาซื้อรถที่นี่เยอะนะคะที่เพชรยนต์เยอะนะคะเพราะว่าของเรามีรถให้ลูกค้าเลือกเยอะมีพื้นที่ประมาณ5ไร่กว่าให้ลูกค้าเดินเลือกรถได้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูนะคะในส่วนของรายละเอียดสำหรับเครื่องยนต์รถคันนี้กันเลยค่ะ มาดูนะคะสำหรับรายละเอียดเครื่องยนต์นะคะเครื่องยนต์ลูกค้าจะได้เป็นเครื่องยนต์ 2.4 นะคะ150 แรงม้าเครื่องยนต์ดีเซลนะคะนี่สภาพคือใหม่มากนะคะ เปิดรถให้ดูทุกคันคือแบบรถสภาพดีทุกคันเลยนะที่นุกมาทำรีวิวอันนี้นุกจะเลือกรถที่ สวยๆเด็ดๆนะคะมารีวิวให้พี่ๆดูกันนะคะคันนี้ก็สภาพสวยเดิมนะคะตามหัวน็อตไม่มีขยับเลยนะคะรอยมาร์กสีจากโรงงานมาครบหมดนะคะ คานหน้าตรงไม่มีคดงอนะคะข้อดีเลยของรถล็อตนี้คือเข้าศูนย์ตามระยะลูกค้าสามารถเช็คประวัติศูนย์ได้ด้วยนะคะ รอยมาร์กสีจากโรงงานมาครบนะคะเครื่องยนต์เดิมๆไม่มีดัดแปลงหรือเปลี่ยนเครื่องยนต์มาแน่นอนนะคะเพจรถอยู่ครบนะคะสติกเกอร์มก.โรงงานอยู่ครบนะคะ ลูกค้าดูนะคะรอยมาร์กสีจากโรงงานอันนี้อยู่สภาพคงเดิมทุกอย่างนะคะสวยสมบูรณ์น่าใช้ มีระบบ ABS นะคะมาพร้อมเลย นี่ ฝากระโปรงนะคะน็อตไม่มีขยับเลยนะคะ รอยเม็ดอาร์ตเห็นชัดเจนนะคะตาปั๊มโตต้าอยู่ครบนะคะ แผ่นกันความร้อนอยู่ครบสติกเกอร์จากโรงงานอยู่ครบนะคะ นี่รอยเม็ดอาร์ตเห็นชัดเจนสภาพสวย เครื่องแห้งไม่มีเยิ้มแล้วก็ขับดีแน่นอนลูกค้าสามารถมาทดลองขับได้นะคะ มาดูรถจริงทดลองขับได้มาดูเล่มทะเบียนก่อนตัดสินใจซื้อได้เลยนะคะ นี่เราการันตีเรื่องโครงสร้างเดิมนะคะ ไม่มีชนหนักกับสีเปลี่ยนเครื่องจมน้ำมาแน่นอนนะคะ ลูกค้าสามารถตรวจเช็คประวัติได้ มีเล่มทะเบียนพร้อมโอน ไม่มีเล่มชำรุดสูญหายแน่นอนนะคะ ลูกค้ามาดูรถมาเช็คได้เลยนะคะ แล้วก็ซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้นะคะ โอนได้ปกตินะคะสำหรับคันนี้ใครนะคะที่สนใจนะคะ Toyota Hilux Revo 2.4 ตัว G โฉมปี 2017 นะคะ 4 ประตูเกียร์ออโต้ ในราคา 599,000 บาทเท่านั้นนะคะ ติดต่อมาหานุกได้เลยที่เบอร์ 0986276826 นะคะ 0986276826 นะคะ เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยนะคะ อยากดูรูปรถเพิ่มเติมหรืออยากดูรายละเอียด rate ผ่อน rate จัดไฟแนนซ์นะคะ พี่สามารถทักมาสอบถามหรือโทรมาพูดคุยกันได้เลยนะคะ หรือว่าอยากดูรูปรถคันอื่นๆ รถรุ่นอื่นนะคะ พี่สามารถเข้าไปกดติดตามนะคะ ในแฟนเพจ Facebook ได้เลยนะคะ เดี๋ยวนุกลงลิงก์ไว้ให้นะคะ เพราะว่านุกจะอัปเดตถ่ายรูปรถสวยๆนะคะ ให้พี่ๆดูกันทุกวันเลยนะคะ พี่ๆท่านไหนที่ยังไม่ได้เข้าไปกดติดตามนะคะ ฝากเข้าไปกดติดตามไว้ได้เลยนะคะ วันนี้นะคะนุกขอฝากรถคันนี้ไว้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ พี่ๆท่านไหนที่ดูคลิปจนจบแล้วนะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ กด ไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ กด Subscribe กดกระดิ่งนะคะ แจ้งเตือนไว้ได้เลย เพราะว่าเดี๋ยวเวลานุกมีรถสวยๆเข้ามาใหม่นะคะ พี่ๆจะได้ไม่พลาดในส่วนของการอัปเดตคลิปนะคะ เพราะว่ารถส่วนใหญ่ที่มาทำรีวิวอะส่วนมากจะมาไวไปไวแล้วก็นุกคัดแต่รถสวยๆมารีวิวให้พี่ๆดูกันเลยนะคะ ยังไงก็ขอฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ วันนี้ขอฝากรถคันนี้ไว้ด้วยค่ะ ใครที่สนใจรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ